ใกล้ช่วงเทศกาลกินเจแล้ววันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะ กินเจด้วยผักยอดฮิต ห้า อย่างนี้ ช่วยให้ผิวสวย วันนี้อิ่มบุญสุขใจนะคะ รวมไปถึงเราก็เลือกผักดีๆที่มาบำรุงผิวพรรณเราได้ด้วย อย่างแรกเลยคือหัวไชเท้าค่ะ ให้สังเกตเลยเวลาเราหั่นหั่นหั่นน้ำในหัวไชเท้าเนี่ยออกมาเยอะ แสดงว่าเขาเนี่ยอุดมไปด้วยน้ำ ก็กินเข้าไปแล้วก็จะทำให้ผิวพรรณเราชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน และในหัวไชเท้าเนี่ยมีวิตามินซีสูงด้วยนะคะ ก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นค่ะสองนะคะ อันนี้ก็ยอดฮิตเช่นกัน กะหล่ำปี กะหล่ำปีเนี่ยเราเห็นมาเยอะเลย จะผัดกะหล่ำปี ต้มกะหล่ำปี หรือว่าต้มจับฉ่ายก็ใส่กะหล่ำปี เป็นเมนูที่ยอดฮิตจริงๆ ในกะหล่ำปีเนี่ยมีวิตามินมากมายเลย วิตามิน A C E นะคะ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าบำรุงผิวพรรณลดริ้วรอย ช่วยให้ผิวขาวใส กินไปเลยค่ะ กะหล่ำปีดีจริงๆสามค่ะ อันนี้ก็ยอดฮิตเช่นกัน เห็ดหอม เพราะว่าเห็ดหอมเนี่ยก็เป็นเห็ดที่เอามาปรุงกับผักหลายๆอย่าง เวลาผัดเข้าไปให้กลิ่นหอมแล้วก็ชวนน่ากินนะคะ แต่ในเห็ดหอมเนี่ยรู้ไหมคะว่าเขามีเบต้า อ่า เขาเรียกว่าสารเบต้ากลูแคน รวมไปถึงมีวิตามินต่างๆมากมาย กรดที่สำคัญก็มากมายด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสุดยอดเห็ดที่เราควรทานเลย ตัวเห็ดตัวเนี้ยเขาจะช่วยในเรื่องของการชะลอวัย อ่า ทำให้ผิวหน้าเรากระชับขึ้นไม่หย่อนคล้อยนะคะ ดีสำหรับคนที่เป็นสิว เพราะเขาต้านอนุมูลอิสระก็จะลดอาการอักเสบด้วย คนที่เป็นสิวมีรอยแดงแนะนำเลยเห็ดหอมดีมากๆค่ะ สี่นะคะก็คือฟักทอง ฟักทองเนี่ยผลสีเหลืองๆตรงนี้เนี่ยอ่าอุดมไปด้วยอะไร เรารู้เลยฟักทองกินแล้วสายตาดีอ่าแน่นอนวิตามิน A เขามีนะคะ วิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E รวมถึงสังกะสีด้วย ตรงนี้เนี่ยวิตามินตรงหลากหลายตรงนี้ก็ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น ผิวชุ่มชื้น ไม่หย่อนคล้อยลดริ้วรอยได้ด้วย ฟักทองก็นำมาปรุงได้หลายอย่าง เป็นเมนูคาวเมนูหวานได้ จะผัดฟักทองก็ได้ หรือว่าต้มฟักทองกินเปล่าๆใส่เหยาะเกลือนิดนึงก็อร่อยแล้วนะคะ บางท่านก็ชอบฟักทองเชื่อม แต่ว่าให้ลดปริมาณน้ำตาลนิดนึง เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยก็ไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพ อ่า เวลากินแบบฟักทองนี้ก็ได้ประโยชน์กับร่างกายด้วย และสุดท้ายค่ะ ห้า ตัวที่ห้าก็คือคะน้า อ่า คะน้าเนี่ยก็เป็นตัวที่หาได้ง่ายเช่นกัน ไม่ว่าจะผัดเรื่องของผัดคะน้านะคะ ใส่เห็ดหอม หรือว่าจะเอามาปรุงผัดกับก๋วยเตี๋ยวก็เห็นกันเยอะผัดก๋วยเตี๋ยวหรือผัดข้าวก็เห็นว่ามีใส่คะน้าลงไปได้ คะน้าเนี่ยก็อุดมไปด้วยไฟเบอร์ ไฟเบอร์สูงเช่นกัน วิตามินเขาก็สูงด้วย และก็มีสารเบต้าแคโรทีนค่ะ ตัวคะน้าเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของผิวเรา ให้ผิวเราเนี่ยมีความยืดหยุ่น มีลดริ้วรอยด้วย ให้ความกระจ่างใสด้วย ก็เป็น ห้า ผัก ห้า ชนิดนี้ที่หากินง่ายๆในช่วงเจนะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณ และก่อนอื่นต้องบอกว่านอกเหนือจากเรื่องของอาหารการกินตรงนี้ในช่วงเจเราก็อย่าลืมดื่มน้ำให้มาก เพราะว่าถ้าเรากินของทอดของมันที่เป็นอาหารบางอย่างเนี่ยก็จะไปนำไปปรุงเป็นทอดเป็นมันซะเยอะเหมือนกัน ก็ต้องอย่าลืมกินน้ำดื่มให้มาก ให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตร พยายามออกกำลังกายควบคู่ด้วยนะคะ เราจะได้ประโยชน์ทั้งภายในภายนอกเลย และสำหรับผิวพรรณของเรา ถ้าเกิดใครเนี่ยกำลังมีปัญหากลุ้มใจในเรื่องของสิวฝ้ากระจุดด่างดำ หรือว่าริ้วรอยก่อนวัย เกดแนะนำเลยว่าเราก็ต้องดูแลบำรุงตั้งแต่เรื่องของมอยเจอไรเซอร์ เรื่องของการลดเม็ดสีเมลานิน รวมไปถึงต้องใช้ครีมกันแดดทุกวันค่ะ และก็ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าก็สำคัญนะคะ ล้างหน้าไม่สะอาด ยังไงก็เกิดสิวอยู่วันยังค่ำค่ะ วันนี้ก็แนะนำเป็นชุดดูแลฝ้า เดี๋ยวแนะนำตัวแรกเลย ตัวล้างหน้านะคะ ล้างหน้าได้ดีไม่แห้งตึงด้วยสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ที่มีว่านนางคำไพลลิ้นทะเลแล้วก็น้ำผึ้งที่ล้างแล้วอ่าต้องบอกว่าไม่แห้งตึง ใครที่ล้างหน้าแล้วเจอปัญหาแห้งตึงแนะนำเลย นี่ค่ะ เป็นสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY หอมฟุ้งหน้านุ่มด้วย หน้าเกลี้ยงด้วย ลดสิวลดฝ้าได้ด้วยนะคะ กับตัวแรกล้างหน้าเสร็จเราก็ต้องตามด้วยบำรุงค่ะ ทาเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานิน ฝ้ากระจุดด่างดำกระชับผิว แล้วก็ทำให้เติมน้ำให้ผิวเนี่ยอิ่มน้ำขึ้นไม่ระคายเคือง สุดท้ายกันแดดนะคะ ก็เป็นไอเทมสำคัญเช่นกัน ชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วไทย ทักมาได้เลยนะคะที่ KETHY ค่ะ นี่ค่ะ